พ่อเคยบอกว่าตอนเด็กพ่ออยากขับ มีความฝันว่าอยากขับรถแมคโคร แต่ความนี้ความฝันพ่อเป็นจริงแล้วดูนะสิ อุ้ยอุ้ยเด็กของตักเก่งมากเลย อายกขึ้นมาเลยเด็กของ ชึบ พ่อสนุกไหม เด็กของทำเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ของเชี่ยวชาญ
กำลังมันเลย โอ้ฝันเป็นจริง